บัดนี้วันที่6มกราคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่4ที่ข้าพเจ้านายวีรวิทย์เมธีพิสิทธิขาา์ขอถาวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอจา,ลา,ลาจารยยะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติะระลึกได้มีสมาธิจดจ่อ,นใ,นอในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องดยเถร บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจาัก,กวาเลสุอัตราคชนตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมกทังสักเเคกามเมจรูเปสคิริสีขารัตะเตจันตลิกเขวิมาเนทีเประเถจะคาเมตารุวะละตาลุวละ,ะวนะคหะเนเคหะวัตถุมหิเเคเตภุมมาจจยันตุเทวาชละทละ,ละวิสเเมยยักขะคันทัพภาาคา ติถันตาสันติเกยังมุนิวระวัจานังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนณกาโอยามพทันตาธรรมสวนณกาโอยามพทันตาธรรมสวนณกาโอยามพทันตาบทที่สองบทบูชาพระตะนาฏรอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูเชยามิอิมินาสกาเลนะสังคังอภิปูเชยามิ บทที่สามบทกราบพระัตนไตรยัยอรหังสัมมาสมัมพุทโธพระควาพุทธังพระควันตังอธิวาเทมิสวาขาโตพระควัตาธโมธมังนมสามิสุปฏิปันโนพระควัโตาสาวกสังโคสังขังนมามิ บทที่4บทสวดนามการสิทธิคาถานะโมตัสสะพะคะวะโ,โอตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโ,โอตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโ,โอตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัะบทที่ 5. บทสวดไตรสรณคมนะปาถะ พุทธังสารนังคัจฉามิทำมังสารนังคัจฉามิสังขังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิทำมังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิสังขังสารนังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตาติยัมปิทำมังสารนังคัจฉามิตาติยัมปิสังขังสารนังคัจฉามิบทที่หบทสวดสัจกาลิยาคถา นัตติเมสรณังอัญญพุทโธเมสรณังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโธทิเมโหตุสัพพธานัตติเมสารณังอัญญธรรมโมเมสารณังวังเอเตนะสัจจวัชเชนสโธิเมโหตุสัพพธานัตติเมสารณังอัญญสังโฆเมสรณังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโธทิเมโหตุสัพพธาบทที่7พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสะธรรมสารติส,สัตธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติบทที่ 8. ธรรมมนุสติสวาขาโตภควตาธรรมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตโภวินยุหิติบทที่9สังคานุสติ สุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาทิทางจต,ตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโย,ยปาหุเนโยทักขิเนโย,ยอัญชลีการณิโย,ยอนุตตรังปุญญัเขตังโลกาสาติ บทที่10รัตนสูตรยานีทะภูตานิสมาคตานิภูม,มานิววายานิวะอันตาลิเขสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสักกัจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทะสพเพเมตังกโรถะมานุสิยาปชายะทิวาจะรัตโตจะหะลันติเยพลิง ตัสมาหิเนรคัตาอปมัตตายังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังณโนสัมังอัติตถาคเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหนตุขะยังวิลาคังอมากตังปณีตัง ยัชฉะขาสักกยะมุนีสัมาหิโตนะเมนะเตนะธรรมเมนะสัมมติกิจิอิธรรมปิธรรมเมรตนงปณีต an ังเอเตนะสัจเจนะสุว e ัถิโหตุยํพุทธเศถโถปริวณยีสุจร oh ิงสมาธิมานันตกลิกัญญะมาหุสมาทินาเตนะสัโมนะวิชติ อิธรรมปิธรรมเมราตาหงหะปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุเยปุคลาอถาัถะสตังปสัสธาจัตาลิเอตานิยุคานิโหติเตทกขิเนยยะสุขะตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหพพะลาณิอิธรรมปิสังเคระตางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุ เยสุปยุตตามณะ,ะสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสะนำหิเอปติปตาอัตมะตังวิไคหักลัทธามุธานิพุติงพุชมานาอิธรมปิสังเคราตนานังปะณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยะถินทะขีโลปัทะวิง สิตโตสิยาจะตุพิวาเตพิอาสัมปะกัมปิโยตัูปมังสัปปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจจะปสติอิทัมปิสังเครัตะนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหนตุ เยอัลิยะสัจจานิวิภาวะยันติคัมพีระปัญเยนะสุเทศิตานิกินจาปิเตโหติผู้สัปะมัตตาณเตภะวังอัธมะมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุสหาวัตสทัสนสัมปธายะยะตายสุธรรมา ชะหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตันจะสีลพพตังวาปิยะทิยทัติกิจิจะตูหะปาเยหิจะวิปปมุตโตจจาพิฐานานิอภพโภกาตุงอิธรมปิสังเครตัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ กินจาปิโสกัมมังกาโรติปาปกังกาเยนะวาจายุทะเจตสาวาอภัพโพโสตสสะปฏิชะทายะอภาภัพพตาทิฏฐะปะทัทสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตะนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุวนัปะคุมเพยะถาพุสิ ตักเคคิมหาณมาเสปัธมสมิงคิมเหตถูปมังธรมมวรังอเทสย,ยินิพพานคามิงประระมังหิตายะอิธรรมปิพุทธเทรตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหนตุวโรวลัลยูวรโทวรลาหโลอานุตตโรธรมมวรังอเทสย,ยิอิธรรมปิพุทธเทรตนานัง ปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานางนวังนัตถิสัมภะวังวิรัตตจิตตายะติเกภะวัสมิงเตขีนะพีชาอาวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายถายัมปะทีโปอิทัมปิสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุ ยานีทะภูตานิสมาฆตาณิภูมานิวายานิวะอันตาลิเถตถาคตังเทวมนุษะปูชิตังพุทธังนมัสสามะสุวัติโหตุยานีทะภูตานิสมาฆตาณิภูมานิวายานิวะอันตาลิเถตถาคตังเทวมนุษะปูชิตังธรรมังนมัสสามะ สุวัติโหตุยานิทะภูตานิสมาคตานิภูมมานิวายานิวะอันตาลิเขตถาคตังเทวมนุษะปูชิตังสังขังนมัสสามะสุวัติโหตุบทที่11อ็ดอาตานาติยะปริตบทยอ่อสัพพโรคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวัตติโตสัพพเวระมัติกันโต นิพุโตจะตุวังภวะสัพพิตโยวิวัชฌานตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวตวันตรายโยสุขีธีคายุโกภวะอภิวาทนาศีลิสนิตจังวุธาปัจจายโนปจัตจัตตารโรธรรมาวัฒันติอายุวันโนสุขังพระลังบทที่สองอาทิตตป,ปริยายสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา ขยางวิหารติขยาศีเสภสัตทิงพิกุสหเสนตตาโคภะควาพิกขุอามันเตสิสพังพิกเวอาทิตตังกินจะพิกขเวสัพังอาทิตตังจักขุพิกเวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยมปิทางจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อาทุขามะสุขังวาตามปิอธทิตังเกนะอธทิตตังอธทิตังราลักราคคิขนาโทสักขินาโมหักขนาอธทิตังชาติยาชาระมะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอทิตตันติวัทามิโสตังอธทิตตังสัทธาอธทิตาโสตวิญญาณังอธทิตตังโสตสัมผัสโสอธทิตโต ยำปิดทางโสตสัมผัสสะปัจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอธทิตังเกนะอธทิตังอธทิตังลาลักลาคคินาโทสักินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชะลามรณะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธทิตันติวัทามิ คานังอธทิตังคันธาอธทิตาคานวิญญาณังอธทิตังคานสัมผัสโสอธทิตโตสัมปิทังคานะสัมปะคานสัมผัสสะปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุข,ขังวาทุกข,ขังวาอทุขมอทุกขะมัสุขังวาตามปิอธทิตังเกณะอธทิตังอธทิตังราคคินาโทสักคินามโมหคินาอธทิตตังชาติยา ชะลามารเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเกหิโหมะนัสเสหิทุปปายาสเสหิอธทิตตันติวะทามิชิวหาอธทิตตาราสาอธทิตตาชิวหาวิญญาณาังอธทิตตังชิวหาสัมผัสโสอธทิตโตยามปิดทางชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทะยิตังสุข,ขังวาทุกข,ขังวา อทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกณอธิตังอธิตังราคคินาโทศักคินาโมหคินาอธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิกายโยอธิโตปัพภาอธิตากายวิญญาณทิอธิตัง กายสัมผัสโออธิโตยมปิดทางกายสัมผัสสปัจยาอุปชติเวทะยีตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตามปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสักคินาโมหคินาอธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมานเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัามิมโนอธิโตธรรมาอธิตามโนบิญญานัง อทิตตังมโนสัมผัสโสอธทิตโตสัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจญาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตามปิอธทิตังเกณะอธทิตังอธทิตังราคคินาโทสักินาโมหคินาอธทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธทิตันติวัามิเอวังปัสสังพิขเวสุตตวาอริยะ สาวกาจักขุสมิงปินิพินทติลูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติยำปิทางจักขุสัมผัสสัปจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุคะมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติโสตัสมิงปินิพินทติสัตเทสุปินิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติ โสตสัมผัสเสปินิพินทติยมปิดทางโสตสัมผัสสปัจยาอุปัชติเวทยี่ตังสุขังวาทุกขังวาอัทุขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติคานัสมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานาวิญญาเนปินิพินทติคานาสัมผัสเสปินิพินทติยมปิดทางคานาสัมัสัปจยาอุปัชติอุปัชติ เวทะยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสเมิงปิกนิพพินทติชีวหายปิกนิพพินทติดาเสสุปิกนิพพินทติชีวหาวิญญาเนปิกนิพพินทติชีวหาสัมผัสเสปิกนิพพินทติยำปิทางชีวหาสัมผัสสปัจญาอุปัชติเวทะยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสเมิงปิกนิพพินทติกายสัมิงปิกนิพพินทติโปทับเพสุปิกนิพพินทติ กายวิญญาณีปิดนิพพินทติกายสัมผัสเสปิดนิพพินทติยามปิดทางกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยี่ตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขามะสุขังวาตัสมิงปิดนิพพินทติมานัสมิงปิดนิพพินทติธรรมเมสุปิดนิพพินทติวิญญาโนมโนวิญญาณนปิดนิพพินทติมโนสัมผัสเสปิดนิพพินทติยามปิดทางมโนสัมผัสสปัจจยา อุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขะอทุกละมะสุขังวาตัสมิงปิกนิพินทตินิพินทางวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตังวิมุตตัสมิงวิมุตตะมีติยานังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมะจริยังกะตังการณียังนาปรังอิทัตตาญาติ ปชานาตีติอิทัะมะโวจัภัควาอัตมะนาเตภิกขุภะควะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวเวยาการัณสมิงพันยะมาเนตัสสะภิกขูสหัสสะอานุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุจจิงสูติ บทที่สามอน,นตตลักษณะสุดตังเอวะเมสุตังเอกังสมยังพักขวาภารณสิยังวิหะรติอิสิปตเนมิคทาเยตตะโคภักขวาปัจจวัคกิเยภิกูอามันเตสิรูปังภิกขเวอนันตารูปังจะหิทงังภิกขเวอัตตาอาภาวิสสะอะนยิทังรูปังอาภาทายะสังวเตยะลับเททะ จะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติยัสมาจะโคพิขเวรูปังอนัตตาตสมารูปังอาภาทายะสังวัตตินจะรับพติรูเปอเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติเวทนาอนันตาเวทนาจะหิทางพิขเวอัตาอภวิสัปนยิทางเวทนาอาภาทายะสังวัเตยะรับเพทะ จะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติยัสมาจะโขพิขเวเวทนาอนัตตาตสมาเวทนาอาภาทายสังวัตตินับจะรับพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังพิขเวอัตาอภาวิสะนิทังสัญญา อาพาทายะสังวัตเตยะลับเพถาจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติยสมาจะโคภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายสังวัตตินัจะลับพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาสัญญาเอวังเมสัญญามาอโหสิติสังขาราอนัตตาสังขาราจหิตทางภิกเขเว อัตาอาภาวิสังสุนะยิทังสังขาราอาภาทายะสังวัตเตยุงลบเพทะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาเออาเหสุนติยัสมาจะโขพิขเวสังขาราอนัตตาตัสสมาสังขาราอาภาทายะสังวัตตันตินาจะลภติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาอะเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณนังนจะหิทางพิกเวอัตาอภควิสสะนัยทางวิญญาณังอาภาทายะสังวเตยะรับเทถจะวิญญาณนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยสมาจะโขพิกเววิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอาภาทายะสังวตตินัจะรับปติ วิญญาณเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติตั้งกิงมังยะทะพิขเวรูปังนิจจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยำปานานิจังทุกขังวาตั้งสุขังวาติทุกขังพันเตยำปะนานิจังทุกขังวิปรินามะธรรมังการลังนุตังสมมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเม อัตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญะทะพิกเวเวทนานินจาวาอานิจจาวาติอนิจจพันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวาตังสุข,ขังวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกาลังนุตังสัมนุปส,สิตุงเอตังมะมะเอสหมะมัสมิเอโสมเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญะถะพิกเวสัญญานิจจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตสัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยมปนานิจังทุกขังวิปรินามะธรรมังกำลังนุตังสัมมนุปัสสิตงเอตังมะมะเอโสหะมัสมีเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญะถะ พิคเวสังขารานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยำปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยำปนานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกัรลังนุตังสมานุป,ปัสสิโตงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโาาสมเอโม,เอ,มอัตตาติโนเหติพันโนเหังพันเต ังกิงมัญญาะพิขเววิญญาณังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยามปานานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยามปานานิจังทุกขังวิปริยาวิปรินามธรรมังกัลลังนุตังสมะนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมีเอโสเมนอัตตาติโนเหตังพันเตตัสมัยติหะพิขเว ยังกินจิรูปังอัติตานาคตะปัจจุปันนังอัชชะตังวาพระหิทธาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนสหะมัสสมิณะเนเมโศอัตติเอวเมตังยถาภูตังสัมัปปัญญายะทัตทับพัง ยากาจิเวทนาอาติตานาคตะปัจจุปันาอัชตาวาพาหิตาวาโอราลิกาวาสุกุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทูเรสันติเกวาสภาพเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสมิณนะเมะโสอัตต,ติเอวเะมะตังยะถาภูตังตัดสัมัปปัญญาทัพถัดพัง ยากาจิสัญญาอาตีตานาคตะปัจจุปันาอัชตาวาพระหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปนิตาวายาทุเรสันติเกวาัพภาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะม,มัสนะมนณเมโสอาตาัตติเอวเมตังยะถาภูตังสมตมปัญญายะทัตถพังเยเกจิสังขาราอาติตานาคตะปัจจุปันนา อัชตาวาพระหิทาวาโอราลิกาวาสุกุมาวาหีนาวาปณิตาวาเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโหสหนะัมัสมิณเมโสเมอัตตาติเอวเมตังยะถาภูตังสัมมัตปัญญายะทัตถพังยังกินจิวิญญานังอติตานาคตะปัจจุปันนัง อชตังวาพระหิตาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมะมัสมิณนะเมโสเมอัตาติเอวะเมตังยะถาภูตัง,ตงสม,มะปัญญะทัทถพังเอวังปัสสังพิกเวสุตวาอริยสาวการูปสัมมิงปินิพพินทติเวทนายปินิพพินทติสัญญายปินิพพินทติ สังขารสุปินิพินทติวิญญาณสมิงปินิพินทตินิพินทางวิรัชติวีวิราคาวิมุตติวิมุตตสัมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวิสุติสุวุสิตังพรมมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตยาอิทตาญาติปชานาตีติ อิทมะโวจะภะักวาอัตมะนาปัญจวัคคิยาภิกขูพักวะโตภาสิตังอาภินันทุงอิมัสมินจะปปณะเวยาการสมสงพันยะมาเนปัญจวัคคิยานิปัญจวัคคิยานาังพิกขูนังอนุปาทายาอาะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจ,จิงสูติ